อุ้ย
ได้บ่
ได้ เสยมอง
บาดน้ำบ่แม่นหน่อยที่พี่น้อง
หุ่น นี่
โอ้ตัวบักอย่างตรงเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวหน้าพาลอพาลงทงลงทาหากบหาเขียดเด้อค่ะเด้อมื้อนี้คลิปประจำวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ไปลุย หาเคลียร์สักพักหนึ่ง แล้วลงในน้ำ
อ่ะตัวแรกแห่งหมานครับของมื้อนี้พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกท่านครับผมไป
ไปจ่อเลือดมาเลยนี่
<laughs> ออกสายครับมื้อนี้ข้าเฮ็ดธุระอยู่
มื้อนี้ มื้อนี้ มื้อนี้ไปจ่อเลือดเบาหวานมาร้อยสามสิบสาม
อืม
เออ
ไปตามเป็นรุ่นเลยครับพี่น้อง ตัวงามนี่นี่พี่น้อง
งามอยู่เลย อ๋อหมานเด้อ
ชื่อ
เราได้ปนได้มกได้กร่อย
แม่นครับ
กร่อยกบ มันถ้าเคยกร่อย
หมองอื่นน้ำก็ไหลคือเก่าแหละพี่น้องยามน้ำยังไหลอยู่ครับ
มันกำลังตอมนี่งานที่มันกำลังตอม ปัญหาไปจังสี่วัน
แม่น
เจ้าหา อย่างสีนุ่นๆก็กำกำเอา
เศร้าไปลูไปกำไปน้ำครับพี่น้อง
กำ ลูกๆกำกำไว้ขนาดกำไว้มันยังบ่อยากอยู่อยู่
คือ เครื่องหนาดิ
อยู่แต่เพื่อง ดีกว่าขาดอีกอยู่ อหย่าง
<laughs> ไปอีกแล้ว
จังสีว่ามัน มันหนา
กดกดว่างช็อตว่างหันนี่
ยองมันได้บ่ล่ะ
โอ้ยได้บ่เนาะ
จังซี่แหละเวลาทายน่ะบ่พอดอก อู้เครื่องมันหนา
อันเฟื่องหนานี่ดูดบ่เห็นดินี่
บางนึงมันยังลงบ่องอันนี้มันเห็นไฟ
แม่น
ถ้าเห็นไฟมันไปนี่ พอได้อยู่ พอขาดเด้าได้อยู่ โอ้ มาอยู่ไก่ดอก ไปไก่เติบ
ไปแล้วนะ มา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 
นี่เต็มที่สองสี่อยู่บ่งไหน
เกี่ยวผมทับไปอยู่
นะ
ครับ
อยู่บ่งนี้เขาอยู่
มองช่วงมองช่วงกลางเกี่ยวเลย
นี่นะ
แมน นั่นแหละครับ
โอ้แห่งแต่ติดน้ำ ให้
นั่นละนั่นละ
โอ้ตกจุกเลยนี่โอ้
อืม
เต็มบาวีดพอ
นี่ครับใส่พ่อปนครับพี่น้อง
ใส่ได้กับปนได้
นี่บ่หน่อยบ่ใหญ่จนเกินไป
คลิปสดเด้อค่ะซุซุมือคลิปสดค่ะพี่น้อง <laughs> กะขอแจ้งรายละเอียดบางเทื่อบ่ได้บอกวันที่มันกะแบบว่าหลงบัดเทนี้มันกะตะเลอตะเลยนะนะ แต่ จะเป็นคลิปสดทุกวันค่ะ เพียงแต่ว่าลืมบอกวันที่ คันเป็นคลิปสั้นๆ
แม่น
หรือว่าคลิป short นี่ ช็อตเด็ดๆช็อตสั้นๆนั่นคือว่า คลิปเอ่อช็อตเด็ดค่ะ คือว่างามๆคลิปสั้นๆนั่นน่ะห้าวิ
เออก็ฮู้แล้วว่าช็อตเด็ดเธอก็บอกว่าช็อตเด็ดนั่นเด้
บ่ นั่นแหละช็อตบางคนเพิ่นบ่ฮู้ได้เพิ่นนึกว่าแต่นี่น่ะนะ
แล้วแล้วมันเป็นหยังช็อต
แต่แต่เพิ่นไปเลื่อนไปเลื่อนพ้อ เพิ่นก็เลยถามว่าคลิปเก่าหรือคลิปใหม่บางเทื่อก็สิ
อืม
เป็นคลิปเก่าค่ะพี่น้อง
ถ้าเป็นคลิปสั้นนั่นถ้าเป็นคลิปสั้นใน
อันที่เขาเลื่อน
YouTube ไอ้ที่ว่าเป็นลายตั้งเขาเอิ้น short ครับ short นี่อาจสิเป็นคลิปเก่าครับพี่น้องเพราะว่าเอาช็อตเด็ดๆมามามาลง
แม่นคลิปเก่าคลิปใหม่แน่ มาให้เบิ่งจังซี่แต่ว่าเป็นคลิปยาวๆนี่คือว่าคลิปสดทุกวันค่ะ
แม่นครับ ถ้าเป็นคลิปเต็มนี่การันตีว่าเป็นคลิปสดทุกมื้อครับ
อ่า
ปล่อยมื้อใดก็เป็นคลิปของมื้อนั้นครับผม ผ่านๆมาก็ก็บ่ได้แจ้งวันที่ก็ต้องขอโทษขออภัยนำครับพี่น้องกับตอบคอมเมนต์ช้าแหน่ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
โอ้บางเทื่อมันยากเนาะโอ้ย
<laughs> เนี่ย
ป้า
ยากแล้วก็คอมคอมเมนต์หลายครับ
ป้าว่าแต่กบ
มามา
หยังอ่ะ
เขียดโม่เขาไงครับ
ใส่
นี่ นั่นละนั่นละนั่นละครับ เขียดโม่ครับ
ต้องจก
โอเซ
ต้องจกปิดไว้เลยว่าซั่นเต้น
แมนแมนเขียดโม่นี่โดดออกไวพี่น้อง พุ่งจากเลยล่ะ อืม ปนหนึ่งก็ยังดี อ๋อ
มามา
สาวเจยพอแล้วเดี๋ยวผมถือกระคู่ไปนำ
มาห่วง เขาพูดมา เสียงหยังอยู่ตู้ลงน้ำจมอยู่ เออเหยียบเครื่องแต่บ่บ่ทันเปิดนั่นแหละ อืม อืม
อ่า อืม นี่ก็ตรงอยู่ครับนี่ถือว่าตรงนี่นี่
หอยบักย่างใหญ่โตทอน
งาม
หายากขึ้นเรื่อยๆ
เพราะว่าหมองหาน้ำแห้งๆนั่นก็
มันเบิด
ก็วนหาแทบสิเบิดแล้วพี่น้องก็เหลือแต่หมองน้ำไหล
นะ ใส่อยู่นี่นะ
นั่นละ
อุ้ยอีหลีอุ้ย
โตงามสับครับพี่น้อง เฮือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้างออกดีๆมีบ่
สิงมบ่งนี้ บ่ฮู้ สงสัยตัวนี้เลยมั้งบ่
มองนี้มึงกันนะมองนี้มึงกันนะ เอาพ่อน้ำสิคุณ
ฮะอิหยังอ่ะ เครื่องเครื่อง
เฟื่องเอ้า จักจักแต้มแล้วบุ
ได้แล้ว สี่
สี่แล้วพี่น้อง
อ่า
เอ้ยเต้นโดงเดงโดงเดงครับ
บ่ปน
พอปนพ่อออมแล้ว
โอ้ยจะพักหลาย
ใส่เกี้ยวก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องได้อย่างเสียอย่าง แต่ถือกบนี่ก็สิกบก็สิไปเลยจังซี่นะ ใส่เกี้ยว แต่ก็สำบายมือจักหน่อยครับ อืม มืองุ้มแบบนี้ชัวร์ครับล้านเปอร์เซ็นต์ ได้แน่นอน
นี่
แต่ละตัวกบ
พี่ อืมจับไหวบ่จับบ่ได้
อื ม
นี่
ใสสวยใสงาม
โอ้ยหอยนางเหี่ยวแตกจากจาก
เนาะ พี่ห้อยพี่น้อง
น้ำห้อยจนว่า
<laughs> เฮ้ยเมื่อยเนาะ
กว่าจะได้แต่ละแต้มบ่แม่นง่ายๆเด้อค่ะพี่น้องเห็นแต่ในช็อตในคลิปนี่คือว่าแต่ละช็อตนี่ถ่ายเอาตอนพอ
แม่น
บ่ได้ถ่ายตอนบ่เห็นน่ะนะ
อันนี้ก็บ่แม่นผ่านไปแล้วติสามชั่วโมงแล้วติ
หาแต่แต่
พุ่นแล้วครับพุ่นตั้งแต่สาพุ่น
มาหอดขึ้นมา
มาพี่ เฮ้ย
เวลาม่วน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  ม่วนอยู่ตอนพอ
ฮะ ปนใหญ่แล้วล่ะครับนี่
เจ็บเอว
แม่นโอ้ยบ่เลยเก็บแล้วนี่เจ็บคัก
ไม่ใช่มันใกล้ไปแล้ว
กบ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 นี่นี่นี่
เขาคือใกล้ไปแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มองนี้เลยนะ
ตัวใหญ่เอาเลย
โอ้ยข่อยคือใกล้ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยเหนียวแตกจาก
ผมว่าแล้วผม
อุ้ย ปาด
ตรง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 
กบนาเด้อค่ะพี่น้อง
งามครับตัวงาม
กบนาเด้อกบนาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ฮ่า บ่แม่นกบเลี้ยงครับ กบเลี้ยงเราไม่ทำ
อยู่ในคอมเมนต์มาใหม่ไอ้ในคลิปที่มันซูดๆนั่นเพิ่นว่า
อืม
กบเลี้ยงหรือเปล่าทำไมเชื่องจังตัวแนวกระโดดตัวแนวกระโดด
คือมันคาบลูกคาบดอกครับคาบลูกคาบดอกคือจั่งแบบคล้ายๆจัดฉากจั่งซี้นะ
อือ อือ
ของแท้ เอ้ยเอาหาใส่กระชัง <laughs>
จังสี่ใครเนี่ย
ลมอยู่ครับแต่ว่าร้อนมื้อนี้
กลางคืนนั่นน่ะ
อากาศร้อนโอ้ยเนาะ
ก็ลกสุกสุนเนาะ เมื่อย ดูดเลือดแล้วเมื่อย
อืม
นี่ บาวิดเปิดเคลียร์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต้มใหญ่ๆบางนึงเนี่ยบาวิดพอเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็เขียดอีโมแล้วก็ แล้วก็กบ กบน้อย แต้มที่สองหรือที่สามนี่แหละบาวิดพอ บางเทื่อเขาเปิดพอก็เอิ่นไปจับ บางเทื่อก็โซ่ฝีมือเจ้าของ
อืม
อยากจับ ตบเป๊บ กบ ขี้แตก
พอแต่ห้อยนั่งนี่แหล้วนี่
ดากสวด น้ำห้อย เปิดไปเรื่อยๆผักแอวในเด้ออาย ยังแต่บ่มีแอวอยู่ ปิดถ่ายงานนี่แหละ มือนี่ งานที่มาดูดูนี่ปิดถ่ายแล้ว
พุ่นมีแต่ห้อยเห็นบ่ ห้อยใหญ่ครับ
เพราะว่าต้องรอทิ้งช่วงพูน รอให้เพิ่นเขาไง สิแห้งบ่ มื้อนี้ก็หาเงียบๆเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเพิ่นเพิ่นสิตื่นว่าพวกสองคนผัวเมียนี่มาอีกแล้ว
กบ
ฮะอีหลีติ
กบ
อ้าวติ
ครับ
อุ้ยอีหลี
ได้เลยได้ช็อตเลย
ลายลายลายเลยตบมับมับอุ้ยค่อยๆเด้ออ้ายอุ้ยโอ
อืม้
ป้าป้า
นี่
กบเถือไปเรื่อย
มาแล้วผมเห็นห้อยอยู่สองห้อยยังวะ
ๆน่ะ
ครับ
ป้าดเบิ่ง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 บ่เห็นหัวเดี๋ยวจับขาไว้เด้อนี่ได้ช็อตพอดีเลย
สดๆเลยเด้นี่พี่น้อง
เออ จับขาไว้ ดึงไว้
จะใส่มีห้อยเพิ่น
นี่กบหน้าเด้อค่ะพี่น้องช่วงนี้คือเขายังบ่ทันเขาไงเขาสิเถือไปเรื่อยๆเรื่อยๆจังซี่น่ะบ่ได้พอพักพิงได้เขาก็สิพักพิงไปก่อนบ่ได้บ่ฮึหญ้าฮึจังใดจังให้กบผ่านี่หลุดมือไปได้ขึ้นหนทางเอ้าตัดช็อตพอดีเลยสิเอามาใส่กระสังโอ้ยบ่แห้งบ่สู่หอดกบ
นั่งบังนี่ล่ะ
บ่เกี่ยวกระจับเน็กไว้อยู่แล้วอ้าวไปมาก็สิเกิดซึกแล้วของบ่แม่นเขาทอไปหรอวะเนาะบ่เป็นหยังหรอกเขาก็สิทาอยู่นี่แหละ
อืม
โอ้ย
ปล่อยไปน้ำนั่นล่ะ
ฮะ
ปล่อยไปน้ำละดีแล้ว
ได้น้ำปล่อยน้ำนั่นแหละก็คือว่าก็มาหาอยู่บ่งนี้เขาก็อยู่ป่าลอนี่แหละค่ะพี่น้องว่า <laughs> ทำบุญ เดี๋ยวเขาก็มาถาอยู่คือเก่าแหละนี่อยู่ในกองเฟืองเนี่ยขาดสิบ่ได้ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องบ่ได้ลีลาเพียงแต่ว่ากดขาไว้แล้วสิปิดช็อตแล้วก็เอาใส่กระตาโอ้นั่นเอาใส่กระชังผัดหลุดไปเลยดินเขาดินแห้งเป็นไดอายถามความรู้สึก
ธรรมดาครับเพราะว่าเขาก็ถือว่าได้ปล่อยเพิ่นนำ
อืม
อืม
ปล่อยแล้วเขาก็ลงมาไหมตรงนี้นี่
ก็แม่น
อืมเขาลงมาเรื่อยเขาลงมาหากินน้ำอยู่แล้วแหละ
มันก็บ่แม่นว่าสิ ก็บ่แม่นว่าสิเอาจนหมดจนเสียนมันก็บ่แม่นอีหลีว่ะ
แม่น
อันนี้เว้าความจริงนี่
อืมอืมฮะยังแต้มต่อไปยังขาเฮาอยู่ในกองเฟืองนี่แหละผู้แน่ก็สิขั้นเขียวติเนาะเตอซุ่มน้ำน้ำ <laughs> โอ้ยกัดเขียวกัดข้างอยู่ติเนาะผู้แน่
โอ้บ่ได้เฮ็ดจั่งซั้นเด้อ
แต่บ่ผู้แน่พวกก็สิขั้นเขียวนั่นน่ะนั่นแหละมันอยากลีลาพุ่นนะบ่ก็คิดว่าเน็กขาไว้แล้ว <laughs> อืมไทยเห็นตอนบาววิทเคลียร์พ่อนำเพราะว่าสิถ่ายแต่สาวเจยบาววิทสิถ่ายแต่สาวเจยบ่ค่อยได้ถ่ายตอนบาววิทหาเพราะว่าซุมื้อซุมื้อบาววิทเขาก็หาซอยพ่อแล้วก็เอิ้นไปถ่ายไปจับจังซี้ นี่อากาศเงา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 คือตอนบักม่วงปลาหน่วยแหม มามามาตัวนี้ตัวแทนบักดอกสองต่อเลยสองเท่า
น่ะ
อือหือไง
แทนได้สองตัวเลยติ
อือ
โอ้ย
ไงแห้ง
ย่างยากจักหน่อยพี่น้อง
ไงแห้งไงแห้ง เด้อ ไงไงอยู่จ้า นี่ นี่นี่บึง
โอ้
อู้ย
ย
จับเอวไว้เด้อ ป๊าด กบเขาขี้เมียง
อืม พี่น้อง
จับเอวเด่นๆก่อน
แม่น
อุ้ยปานนั้นบ่ทันตื่นได้นี่
บ่ทันตื่นแล้ว
นี่ นี่คันตาผ่าผ่านี่
เฮ้
บ่ทันตื่น
ย
ขี้ข้านแล้วนี่นี่ตื่นแล้วนั่น
โอ้ใหญ่ครับพี่น้อง
ไงแห้ง จ้าเมฟจ้า
<laughs> ใส่ยกมึงกันน่ะ
นี่
เฮ้ย
อือโอ้ยเหนียวแตก
หูเหี่ยวแตก
โอ้ยตัวนั้นใหญ่แห้งเนาะ จ้า ยายละสะอ่อน เอ๊ะเอา
หือหาว เต้นดงเดงดงเดงเลย
นี่ นี่แหละตัวนี้ก็ตีนตัวนี้ก็ขี้ขานตีน
คือ
เออ
ฮะหมานคือเก่าแล้วครับพี่น้องมานี่
เอา